เอ้ยเอ้ย เอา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 
ลูกบอลหายแล้ว
บอลหาย
ตามมานอนตักให้เจี๊ยบ
ทับเลยเอาเอ้ย
เอ
เอ
อ
อ
ขึ้นหนักแข้งแต่ว่า
ลูกพุ่ง สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม วันนี้ก็มาดูเสี่ยมิ่งครับ ย่างหูพับปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับอยากเล่นกับแม่เจี๊ยบแล้ว แม่เจี๊ยบให้อาลาเล่นน้ำเนี้ย พูด
ขี้ดินแล้ว
กินขี้ดินอีกแล้ว ชอบมากเลยขี้ดินนี่มิ่งน้อย แม่เจี๊ยบให้อาลาเล่นน้ำแน่แม่เจี๊ยบ อยากเล่นเอ้ยพูดนะ เฮ้ยสะบัดหัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สะบัดตูดด้วยมีการสะบัดตูดด้วย เอาเอาเอา เอา เอาเฮ้ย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 ไม่เจี๊ยบไม่เจี๊ยบ เฮ้ยเฮ้ย ให้ลาเหลี่ยมเนี่ยแม่ เอ้ยคุณนะ ให้ลาเหลี่ยมเนี่ย
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ไป เดินตามตูดกันไปแล้วโอ้ขี่ไปขี่เส้นยาวันนี้ คุณแม่อือใส่กองหยายของเสือ
ก่อน
แล้ว จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย ว่าแล้วอะไรเชียวบอลเนาะ อะไรชีบอลเรียนบอลไหม
วิ่งช้อนเล่นกันมานี่มา
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ระวังเด้อไม่เจ็บระวังเด้อ ไม่เจ็บระวังเด้อ
รักรักรัก รักเลย ก่อนเลย ลูกคุณตามาแล้ว
พวน
ตาทิกมาแล้ว
ไปเฟียกันอยู่นั่น
ตาทิกมาแล้ว มาแล้ว
อือหือ
ตาทิกมาแล้วมาแล้ว หาตาทิกแล้ว
บ่อะไรชิเล่นบอล
เจ้าลูกบอล
เชียวลูกบอลถอยเลยไม่เจ็บถอยเลย
เจ้าลูกบอล
ถอยเลยถอยเลย
เออ
ถอยถอย ไม่เจ็บถอยเลย ถอยจากบอลหลาเลย ไปเบิ่งมีการกำกำ ไม่ง่วงหน่อยๆครับตีบอลตับตับตับอยู่ ปวดมือเพิ่นปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
จุ๊บก่อนดิเดี๋ยวจะ
นักมวยเนาะนักมวยเนาะนักมวยเนาะ
ก่อนเร็วเดี๋ยวจะให้เร็ว
หวงของเล่นครับ
จุ๊บก่อน
หวงของเล่นเนาะ เฮ้ย
จุ๊บก่อนเลยเดี๋ยวจะ
คุณ เออทับแล้วทับทับทับ ทับ โอ้ทับว้าทับเลยตัว คุณ
กัดขาหน่อยโอ้ย
ยกขาขึ้นสูงแห้งวะเอา
ผมใครแล้วมิ่ง ขึ้น
เอา โอ้ยเบิ่งท่านางเพิ่นเที่ยวขาควายห่างอีก
ที่นั่งขาก้อยหาว่าเวิร์กสิยกซอย
แม่น
แล้วเออสิยก ยกซอย พี่เจี๊ยบจะยกช่วยเร็วๆมา
อืม โอ
เออ้
ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาเอาเอา
ลูกบอลหายแล้ว
วันหาย
มาบ้านเราตักให้เจี๊ยบ
ทับเลยเอาเฮ้ย
เออ
เออ
ก็หนักแห้งแต่ว่า
ลูบพุ่งมึงลูบพุ่งมึง
โอ้หนักอีหลี
มิ่งยกหัวขึ้นเออ โอ้รับหนักบ่ได้
วัน
ขาหักแล้วเปียเลือดขาเปียเลือดแล้ว
โอ้หนักจริงๆนะ นิ่งนี่
ของเล่นเนาะนี่ของเล่น สิ่งสิ่งสำคัญเลยนี่ล้อรถ บ่มีเวียบ ทับก็บ่เวียบ
ขาออกบ่ได้เราทับก็โอ้ยไง
เล่นขี้ดินไงกรุบเลยเพิ่นนี่ พูนพูนพูนไปเอาเก้าอี้ออกแม่อีอี มิ่ง โอ้ ระวังระวังเอ้ย ตีบอลเก่งเลยวะ ซ้อมไว้ซ้อมไว้ พาเรียนตีเร็ว ได้ขี้ดินเนี่ยนะ พาเรียนตีนะ พามิ่งมิ่งเตะเลย เอาเก้าอี้วางไว้ดิ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วเสาเก่าอีกแล้วเสียนหายเบิดเหรอมิ่งทู
เตะวิ่งวิ่งเตะบอลแล้ว
เปิดมาเร็ว เรียนออกกำลังกายเนี่ยเนาะ
เพื่อนไหมล่ะ เพื่อนตูดเพื่อน
วิ่งออกกำลังกำลังกายสักหน่อยกัน ไล่เหงื่อไล่เหงื่อ
เอาแล้วนะเตะบอลก่อน
ลาบ่เรียนดอก เอ้ยพุ่นน่ะเอาเอาเอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบ่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดู ทำท่าแล้วพร้อมพร้อมเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเสียงอีกทำเสียงอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายขี้แล้วหายขี้แล้ว หายขี้แล้วครับ เฮ้ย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 
เอามาพี่แล้ว
พวนพวนไปแล้วแม่เจี๊ยบ พวนชูมือยางหางมือไปแล้ว มองไปนี่เห็นตูดเลยครับ ตูดช้างน้อยเลยครับ เดินไปใกล้ๆครับ หืม เพิ่นมาเล่นนี่ยังนี่ ไป มาเล่นอะไรนี่มิ่ง
มันจะใส่ถุงมือ มันจะไปตัดหญ้าบ่
ตัดหญ้าตัดหญ้าบ่ได้ดอกเครื่องพัง เออใช่ ตัวหน่อยครับ เอ้ย เอ้ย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 ยังมาแล้วยังมาแล้ว ตามแล้วตามแล้ว ไปไหน ถอย เฮ้ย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  ไป ถอย เรียกไปไม่เจ็บเรียกไป
วิ่งมาวิ่ง วิ่งมาวิ่ง วิ่งมานี่
อืม เอาเอาเอา เอา เอา
ถอยถอยถอย
นี่ครับ
ถอย
ต้องต้องมายืนทั้งพี่เดี๋ยวมิ่งสิแลนตามมา
ถอย ไปไปวิ่งวิ่ง
เอาตามมาตามมาสิรอดออกไปในทางนั้นเว้ย
ถอย
บ่ยอมมาเลยวะ
ถอย
บ่ยอมมาเลยบ่ยอมมาเลย
จะไปใส่ครับพี่
มิ่งถอยมามิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเอา รอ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 ดึงจับมาป่ะ ถอยถอย มิ่ง ถอย จับมาเลยจับสายคล้องคอกลับมาเลย เฮ้ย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 เออนั่นแหละ
มาพี่มา
จับมาจับมา เดินมาเอ้ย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  สะบัดหัวอีก เฮ้ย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 
เต้นเต้นเต้น
เอาเต้นเบิ้งเต้นเบิ้ง
เต้นเต้นเต้น
อ่าโยกหัวโยกหัว ถอยถอยมิ่งถอยโอ้ ว่ากันเขาไปเล่นหยังอยู่หันนี่ เร็วๆแม่เจี๊ยบออกมายืนเรียกฝั่งนี้ดิมิ่งไอ้ตามมาไหม
มิ่งมิ่งมิ่งมานี่มิ่งมิ่งมิ่ง มิ่ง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 
ไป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 เฉยไปเฉย รอหลานเนี่ย
มิ่งมิ่งไป
คุณแม่ยืนซ่อมเบิงคุณแม่ยืนซ่อมเบิง ซ่อมเบิงอยู่เด้อ เฮ้ย
มิ่งมานี่แล้วมิ่ง
มิ่งมามิ่ง มิ่งมา ไปแก่อย่างนี้มัน ไปเห็นนี่อย่างนี่เจ้าเห็นนี่อย่างนี่ ดูครับเล่นอะไร วันนี้ก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม
ยะ
ลากันแล้วครับสวัสดีครับ